ไปท่านเดชอิศม์ขาวทองเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมเดชอิศม์ ขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ จากรายงานผลการพิจารณาศึกษา เรื่องญัตติพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา และลุ่มน้ำทะเลสาบอื่นๆอย่างยั่งยืน ของคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเสนอญัตติโดยนายร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วย กับรายงานของกรรมาธิการชุดนี้ครับ แต่เพื่อความสมบูรณ์ ชัดเจน ของรายงานฉบับนี้ ผมจึงมีข้อสังเกต มีข้อเสนอแนะ ดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ บริบทในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาทะเลสาบสงขลานั้น เราจะมองแค่ตัวทะเลสาบสงขลาเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องมองอย่างละเอียด น้ำทุกหยดที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา แม่น้ำลำคลองทุกสาย ที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา เราต้องมองตั้งแต่ ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำคือทะเลสาบสงขลา ท่านประธานครับ ในอดีตเมื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมา ทุกแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา น้ำสะอาดครับ รุ่นปู่ย่าตายายผม ไปทำไร่ทำนา ไม่ต้องพกพาน้ำจากบ้านไปดื่มครับ ดื่มในแม่น้ำลำคลองได้เลย แต่มาวันนี้ครับ ขออนุญาตสไลด์ด้วยครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่ รอบๆลุ่มน้ำทะเลสาบมากมาย ผมยกตัวอย่างคลองอุตภเปาครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดสงขลาบ้านผม มีโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่ผมเชื่อว่าทั้งสองฝั่งคลอง ไม่น้อยกว่า200โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมที่ดีมีครับ โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีมีครับ โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีครับ วันดีคืนดีแอบถ่ายเทน้ำเสีย ลงสู่คลองอุตภเปา ผลที่ตามมาครับ ปลาตายตลอดทั้งคลอง ที่ร้ายกว่านั้นครับ ก่อนที่น้ำจะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา พี่น้องประชาชน เอาน้ำเหล่านี้ครับ ไปทำน้ำประปา ทำน้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร ในเมื่อน้ำที่มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายพี่น้องประชาชน ทุกวันทุกวันทุกวัน พี่น้องบ้านผมเป็นโรคมะเร็งมากขึ้นมากขึ้น พี่น้องบ้านผมตายด้วยโรคมะเร็ง มากขึ้นทุกวันครับ บางคลองครับท่านประธาน บางคลองมี ลักลอบดูดทราย ก็คิดว่าเป็นทรายเถื่อนอย่างแน่นอนนะครับ ผลของการดูดทราย ก็จะมี น้ำที่เป็นโคลนเป็นตม น้ำเหล่านี้ครับสุดท้ายก็ลงสู่ทะเลสาบสงขลา เพราะฉะนั้นทะเลสาบสงขลาเนี่ยครับ มีน้ำจากโคลนจากตมต่างๆลงไป น้ำสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมก็ลงไป ผลที่ตามมาคือหนึ่งครับ ทะเลสาบสงขลาน้ำจะตื้นเขินขึ้นเรื่อยๆผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าเราไม่คิดแก้ไขตั้งแต่วันนี้ ทะเลสาบสงขลาในอนาคต อาจจะเป็นทะเลโคลน ทะเลตมก็เป็นได้ ข้อสองครับ เมื่อสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ลงสู่แม่น้ำลำคลอง ลงสู่ทะเลสาบสงขลา สัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาตายไปเรื่อยๆครับ ปริมาณสัตว์น้ำลดลงลดลง หลายชนิดตอนนี้สูญพันธุ์ครับ และข้อที่3ครับ รอบขอบทะเลสาบสงขลาซึ่งประกอบด้วย จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา เมื่อก่อนไม่ค่อยมีน้ำท่วมครับ พอทะเลสาบสงขลาตื้น น้ำมันจะไหลออกสู่อ่าวไทยไม่สะดวก เพราะฉะนั้นชายขอบทะเลสาบ น้ำท่วมเร็วมาก วันนี้3จังหวัดน้ำท่วมปีละ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง เพราะฉะนั้น ผมกราบเรียนต่อท่านประธานว่า ถึงเวลาแล้วนะครับ เราต้องทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม ให้กับพี่น้องลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราต้องทวงคืนเอกราชให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ผมเลยมี3ทางเลือก3ทางออกครับ คือ1ครับ1เราต้องปรับปรุงกฎหมาย ที่โรงงานอุตสาหกรรม สร้างความเสียหายให้กับท้องถิ่นให้กับสิ่งแวดล้อม ความเสียหายที่โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียครับ ถ้าคิดมูลค่าความเสียหายผมคิดว่า ไม่ต่ำกว่าครั้งละ10 ล้านบาท แต่วันนี้ อุตสาหกรรมจังหวัด ปรับโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยน้ำเสีย 200,000 บาทครับ มันไม่คุ้มค่าเลยกับความเสียหายที่เกิดขึ้น สำหรับผม อยากให้ปรับ โรงงานเหล่านั้น อย่างน้อย10 ล้านบาท แล้วควรจะมีโทษทางอาญาด้วย ข้อที่2ครับ อยากสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนรอบทะเลสาบสงขลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมครับ ให้อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม ส่งมอบสิ่งแวดล้อมที่ดีๆให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นเหลนและรุ่นต่อๆไป ข้อที่3ครับ ผมอยากเสนอรัฐบาล ให้ขุดลอกร่องน้ำกลางทะเลสาบสงขลา ขุดตั้งแต่หัวพญานาคที่อำเภอเมือง สงขลา ขุดไปจนถึง ทะเลน้อยที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งมีระยะทางประมาณ100 กิโลเมตร ขุดไอ้กว้างสัก120 เมตร ลึกสัก4 เมตร เพื่อให้ท่านประธานได้เข้าใจ ผมจะขอเรียก ร่องน้ำนี้ว่าเส้นเลือดใหญ่ หลังจากนั้นครับ เราขุดลอกร่องน้ำขนาดเล็กเชื่อมระหว่างเส้นเลือดใหญ่เนี่ยครับ ไปเชื่อมกับคลองต่างๆแม่น้ำต่างๆ ที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา เรียกว่าเส้นเลือดฝอย ท่านประธานครับ ถ้าเราทำได้ ทะเลสาบสงขลาจะมีประโยชน์อย่างน้อย3อย่างครับ คือ1เราสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมใน3จังหวัดได้เลย น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราช ที่พัทลุงที่สงขลา เพราะว่า ในช่วงน้ำหลากช่วงน้ำท่วม น้ำก็ไหล ไปสู่แม่น้ำลำคลองต่างๆไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาผ่านเส้นเลือดฝอย เข้าสู่ เส้นเลือดใหญ่ ออกสู่อ่าวไทยผ่านน่านน้ำสากล ข้อที่1แก้ปัญหาน้ำท่วมได้ ข้อที่2ครับ เมื่อน้ำในทะเลสาบสงขลาไหล ออกสู่น่านน้ำสากลได้สะดวก ตะกอนดินที่อยู่ที่ก้นทะเลสาบ สารพิษต่างๆที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ ตกตะกอนอยู่ก้นทะเลสาบ สามารถไหลออกสู่น่านน้ำสากลได้ง่าย ผลที่ตามมา น้ำในทะเลสาบสงขลาจะต้องสะอาดขึ้น เมื่อน้ำในทะเลสาบสงขลาสะอาดขึ้นครับ การขยายพันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลา ก็ จะสะดวกมากยิ่งขึ้นขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญ ผมอยากให้เว้นพื้นที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ เป็นพื้นที่ความทะเลครับ เราสร้างความทะเลรอบทะเลสาบสงขลา ตั้งแต่ชายฝั่ง ไปในทะเลสาบสงขลาสัก 300-400 เมตร เป็นพื้นที่อนุรักษ์ แล้วให้กรมประมงเนี่ยครับ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาลงไปทุก3 เดือน ผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้ ทะเลสาบสงขลาจะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ท่านประธานครับข้อที่3ที่เราได้แถมกลับมา คือการท่องเที่ยวครับ ต่อไปนี้เรือที่มาจากอ่าวไทย สามารถเข้ามาในทะเลสาบสงขลาได้ โดยผ่านเส้นเลือดใหญ่ เข้าสู่เส้นเลือดฝอย ไปสู่คลองต่างๆและผมเชื่อว่า ทะเลสาบสงขลาจะเป็นที่ท่องเที่ยว ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้อย่างแน่นอน แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกการเปลี่ยนแปลง ย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วย และคนที่ไม่เห็นด้วย ย่อมกระทบกับชุมชน ย่อมกระทบกับกลุ่มอาชีพต่างๆเพราะฉะนั้นผมขอเสนอแนะว่า เราต้องเชิญ กลุ่มต่างๆที่มีส่วนได้เสียในทะเลสาบสงขลา มาร่วมเจรจาปรึกษาหารือหาทางออกร่วมกัน เราอยากอย่าหักด้ามพร้าด้วยหัวเข่า เพราะทุกคนคือคนไทย ทุกคนต้องเลี้ยงครอบครัวทุกคนก็มีชีวิต ผมมั่นใจว่าชุมชนท้องถิ่น เป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศ ถ้าเราไม่มีชุมชนไม่มีท้องถิ่น เราก็ไม่มีประเทศครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า ถ้าเราทำได้ ทะเลสาบสงขลาต้องกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญครับ ทะเลสาบสงขลา ต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ